คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เอ่อ girlsfrontline ครับ นานๆแอดจะมาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับว่าแต่ว่าไม่ใช่แอดไม่ได้เล่นนะฮะแอดเล่นหลังไมค์แล้วตอนนี้เพราะว่า เอ่อเนื้อเรื่องมันจะวนๆ มันจะวนๆซ้ำๆอยู่กับการพัฒนาตัวละครนะการเก็บเวลนะครับเนี่ยฮะลองไปดูในแล้วห้าทีมเนี่ยไอ้สี่ทีมเนี่ยนะครับ แล้วก็ girlsfrontline เนี่ยมัน มันแปลกกว่าเกมอย่างอื่นยังไม่เหมือนกับ Counter Strike อยู่อย่างว่า เอ่อเวลาเข้าไปรบเนี่ย Counter Strike เนี่ยใช้ทีมเดียวแต่ว่า girlsfrontline เนี่ยต้องใช้ทุกทีมนะครับต้องใช้ทุกทีมก็ไปช่วยยิ่งด่านบางด่านนะที่มันมี อ่าอะไรล่ะมีค่ายทหารเรือของคู่ต่อสู้ฮะ ฐานทัพของคู่ต่อสู้มันมีหลายจุดอย่างเงี้ยเรายิ่งต้องใช้หลายทีมก็ไปช่วยกันแล้วก็เราจะมาพัฒนาทีมเดียวก็ไม่ได้นะครับมันก็ต้องพัฒนาทุกๆทีมเออเราเข้าไปดูอีกทีหนึ่งตอนนี้สังเกตได้ว่าแอดเนี่ย ทีมหนึ่งเนี่ยแอดพัฒนาเลเวลไปนะห้าสิบ สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ดเนี่ยสี่สิบกว่าแล้วนะครับ ส่วนทีมสองก็จะใกล้เคียงกันก็จะเป็นสี่สิบ ทีมสามก็จะอยู่ที่สี่สิบทีมสี่ก็อยู่ที่สี่สิบเพราะว่า มันมีอยู่ด่านหนึ่งครั้งหนึ่งแอดเอาเข้าไปลุยปรากฏว่าทีมสามทีมสี่เนี่ย พลังมันอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบ สามสิบไม่ไหวครับ เข้าไปเนี่ยอย่างน้อยก็ตีได้ฐานเดียวบางทีตีฐานข้าศึกไม่แตก นะตัวเอง บาดเจ็บหมดวิ่งหนี ทีมเราวิ่งหนีกันเป็นแถวหมดนะครับแอดเลยต้องมาจัดการตรงนี้ทีนี้เวลามาจัดการ พัฒนาตัวละครเราเนี่ย มันมีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่ง ที่เราเนี่ยมี ใช้มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการอัปเกรดอยู่ตัวเดียวคืออันนี้ นี่นะครับอยู่ชิ้นเดียวเองนี่นะฮะแล้วอุปอุปกรณ์ชิ้นนี้มันก็หาที่อื่นไม่ได้นะฮะหาที่อื่นไม่ได้ แอดต้องหาที่ตรงนี้นะครับที่ Combat นี่ นี่อันเดียวเองนะครับอันเดียวเอง เพราะฉะนั้น มันก็ไม่มีที่อื่นนะฮะมันเลยกลายเป็นความที่ ยากอ่ะเราจะพัฒนาศักยภาพพลังรบของ ของทีมเราเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ เนี่ยฮะลองดูนะครับอ่ะวนกลับมาอีกรอบแล้วกันอ่ะรอบที่สามแล้วนะครับเนี่ยอย่างว่าทีมสี่เนี่ยแอดจะพัฒนาตัวละครตัวนี้นะครับให้ได้สามสิบนะครับนี่ แอดต้องจัดมาใส่เพราะว่า ปืนเนี่ยดูแล้วปืนปืนพกประจำตัวเนี่ย handgun เนี่ย พลังน้อยฮะแล้วก็ไปยิงในยิงช้าเปาะว่าเปาะทีละนัดทีละนัด ถ้าจะจัดการข้าศึกได้ไวก็จะต้องเป็นพวกปืนเป็นไรเฟิลหรือปืน automatic นี่นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับลองแอดลองจัดการตัวนี้ดูนะ นี่ครับตัวละครนี่เลย Type หกสิบสี่นี่นะครับ Type หกสิบสี่เนี่ยแอดจะพัฒนาเลเวล
วิ่งตามไม่ทัน
พัฒนาเลเวลขึ้นมานะครับนี่นะ นะครับจาก สามสิบ ลองดูนะมันไม่ได้เพราะว่านี่ครับมันไม่มีไอเทมที่จะใช้ในการพัฒนา
เอองั้นแก
ดังนั้นมันมีวิธีเดียวที่ไปเก็บไอเทมในการพัฒนาได้ก็คือต้องเข้าไปที่ combat นะครับโอ้นี่ เมื่อวานนี้แอดเข้าไปลุยมานี่มีตัวละครบาดเจ็บเดี๋ยวแอดขอ repair ก่อน นี่ครับนี่ไงตัวละครนี้ repair เลยปั๊บเต็มร้อยแล้วนะครับแล้วกลับไปดูที่ Combat นะครับ Combat เข้าไปที่ Combat Sweep นี่นะครับ Combat Sweep อันนี้นะครับแล้วก็เลือกที่ อี เอ็กซ์ พี Mode นะ อี เอ็กซ์ พี Mode นะครับก็จะมีมีอยู่สองด่าน ถ้าลุยด่านด่านที่สองเนี่ย นะเราจะได้ ไอเทม ไอเทมอัพเลเวลเนี่ยสามสิบสองชิ้นแต่ว่าแอดลองไปดันแล้วไม่ไหวครับก็เลยจะต้องใช้ ด่านหนึ่งนะฮะ ชนะรอบละแปดชิ้นแล้วนี่การเข้าด่านเนี่ยมันจะมี มีจุด ล็อกไว้ที่ Sim Energy เราจะต้องใช้พลังงานเนี่ยเข้าหนึ่งด่านเนี่ยใช้พลังงานหนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับ หนึ่งหน่วยแล้วพลังงานในแต่ละวันเราได้สิบสองหน่วยเท่ากับว่าในแต่ละวันเนี่ยเราจะเข้าไปไปฟาร์ม ไอเทมที่ใช้ในการอัพเลเวลตัวละครเนี่ยได้แค่สิบสองรอบ สิบสองรอบรอบละแปดชิ้น สิบสอง แปด เก้าสิบหกก็คือในหนึ่งวันเนี่ยจะไปหาไอเทมอัปเกรดได้แค่เก้าสิบหกชิ้นเท่านั้นอ่ะแอดไปลองดูนะครับเข้าไปก็ไม่ได้ยากนะครับเนี่ยเข้าไปแล้วก็ไปแตะที่ normal battle นี่นะ normal battle แล้วก็ โดยมากแอดจะเอาทีมหนึ่งลงไปก่อน นี่นะครับแล้วก็เอาทีมสองตามลงไปนี่นะครับ ทีมสองตามลงไป จากนั้นก็ start operation เขาจะแจ้งตรงนี้เลยเห็นไหมครับในแต่ละรอบจะใช้พลังงานหนึ่งหน่วยและพลังงานเราในแต่ละวันจะมีแค่สิบสองหน่วยเท่านั้นนะครับ โอเค แล้วเข้าไปลุยแล้วแอดก็จะเอา นี่เลยทีมหนึ่งเนี่ยซึ่งมีพลังสูงสุด มีพลังสูงสุดในทั้งหมดสี่ทีมนะครับแอดก็จะเอาเข้าไป แล้วก็แอดมาสังเกตว่า เอ่อตัวละครเราที่ใช้ เนี่ยฮะ ปืนพกเนี่ย นะครับ มันช้านะดูฮะจะยิงทีละนัดเนี่ยเปาะเนี่ยฮะ เปาะเนี่ยไม่ทันกินนะครับ เพราะฉะนั้น อาวุธที่ใช้เก็บข้าศึกได้ไวเนี่ยก็คือไรเฟิลกับ automatic นะครับ ปืนกลนั่นเองนะฮะอ่ะผ่านแล้วนะครับ ปั๊บ ผ่านแล้วแล้วก็จะเอาทีมหนึ่งเนี่ยไปดันอีก อีกฐานหนึ่งนะครับก็คือใช้ทีมหนึ่งเนี่ย โจมตีศัตรูสองสองฐานนะฮะเพราะว่ามีพลังสูงสุด มีเลเวลสูงสุดในสี่ทีมของเรา ฮะ เอาละครับเอาละครับ เอาละครับแอดแอดจะเข้ามาเก็บเลเวลตัวนี้ พอเป็นตัวอย่างสักพอเป็นไกด์นะครับพอเป็นไกด์ให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆสัก สักด่านเดียวสักรอบเดียวนะครับรอบเดียว อ่ารอบเดียวแล้วดูผลว่าจะเป็นยังไงอ่ารอบสองอันนี้คือทีมหนึ่งนะครับ ก็สังเกตได้ว่า ทีมหนึ่งนี่ เอช พี ยุบนะครับอันนี้อันนี้พลังน้อยก็จริงแต่ไม่ค่อยยุบนะไลเบโรนเนี่ย ไม่ค่อยยุบมีเนี่ย high power แค่แปดสิบสามแต่ไม่ยุบเท่าไหร่นะไม่ยุบเลยนะแต่อย่างนี้ฮะโทคาเลฟเนี่ย นี่ฮะ เอช พี ร้อยแปดสิบหกแต่ยุบนะครับนี่ เอ็ม หนึ่งแปดเก้าห้าก็ยุบนะยุบนะครับกาลี่นี่กาลี่ไม่ยุบนะครับกาลี่ไม่ยุบ เนี่ยกาลี่ไม่ยุบแล้วก็ สคอร์เปียนก็ยุบไปนิดหน่อยนะอันนี้คือทีมหนึ่งนะครับอ้าวอันนี้ผลผลการสู้รบของทีมหนึ่งทีนี้ลองเอาทีมสองเข้าไปลุยนะครับ ทีมสองเข้าไปลุยกับด่านนี้ ดูผลการปฏิบัติงานของทีมสอง ทีมสองนี่ก็จะมี มีปืน ปืนประจำกายมีไหมเนี่ยปืน handgun เนี่ยปืน อ่าปืนพกน่ามีอยู่คนหนึ่งนะครับปืนพกเนี่ยฮะคนท้ายเนี่ยนะครับสังเกตให้ดีว่า เขาจะช้านะฮะแปะ แปะนี่ครับ ส่วน automatic เนี่ยก็จะไวตึ๊ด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 เออก็จะจัดการข้าศึกได้ไวนะครับเอามาดูว่าใครมีพลังลดบ้าง ยู เอ็ม พี สี่สิบห้า นี่ลดไปนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่เหลือหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนี่นะครับ ลดนะครับ Astra ก็ลดนะครับเลเวลสี่สิบเอ็ด อันนี้ไม่ลดนี่ โอ ที เอส สิบสอง นี่ไม่ลดนะครับ Spectre Spectre เอ็ม โฟร์ ก็ไม่ลดนะครับ นี่ เอ็ม โฟร์ เอ วัน ก็ไม่ลดนะครับ คนที่ลดก็คือนี่ เห็นไหมครับปืนพกนะครับปืนพกจะโดนเยอะหน่อยพลังจะลดเยอะนะครับ เพราะว่า โดนเขาใส่มาแต่ว่าเราใส่เขาได้ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแอดจะปรับแผนนะครับปรับแผนเอา เอาทีมเพศประเภท ปืน automatic เนี่ย กับพวกไรเฟิลเนี่ยเอามาใส่เยอะๆเอามาใส่ให้ครบเลยแล้วก็ถอยเอาถอดเอาปืนปืนกลมือเอ้ยปรับปืนพกออกนะครับ ก็แปลว่าสามฐานยึดเรียบร้อยนะครับก็จบ นะฮะจบปั๊บ เขาจะถามว่าเราจะต่อไหม ถ้าเราจะต่อนะครับเนี่ย ถ้าเราจะต่อเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าตอนนี้ E พลังเราพลังงานเราเหลือสิบเอ็ดหน่วยแล้วนะเราต้องใช้อีกหนึ่งหน่วยถ้าเราจะต่อเราก็โอเค แต่ในที่แอดไม่ต่อแอดจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ เอาละ ถอยหลังกลับมาแล้วเราไปดูซิว่า เรา ได้ item นี่ item เพิ่มเลเวลมาได้แปดชิ้นเห็นไหมครับนี่ฮะ หนึ่งรอบได้แปดชิ้น เรามาเพิ่มเลย แปดชิ้นจะได้เท่าไหร่เอ่ย ไปถึงเลเวลสามสิบห้า ส่วน dummy dummy ปรากฏว่าไม่มีตัวละครซ้ำนะครับ ก็ทำ dummy ไม่ได้ เราสามารถที่จะไปดูตรงนี้ได้นะครับ enhance นี่นะครับนี่ enhance แตะเครื่องหมายบวกเข้าไปนี่ครับ enhance ตัวนี้เราก็จะดูว่าตรงนี้ high power high power ของตัวละครเราเท่าไหร่นี่ฮะนี่เท่าไหร่นะฮะเนี่ยตัวนี้เท่าไหร่ และสามารถเราสามารถที่จะทำ enhance ได้โดยแตะเครื่องหมายบวกนี้เข้าไป เราก็ไปเอาตัวละครที่มันซ้ำๆครับ อย่างของเบนเทนอย่างเงี้ยเนี่ยเบนเทนเนี่ยซ้ำซ้ำนะครับ เราก็เอาตัวละครที่ซ้ำเนี่ยฮะ เอ็ม หนึ่งเก้าแปดห้านี่ครับเนี่ยเนี่ยเออหนึ่งแปดเก้าห้าอันนี้ก็ซ้ำเยอะนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนี่ก็ซ้ำเยอะนะครับนี่ฮะไหนที่เป็นตัวละครซ้ำเยอะ เอ็ม พี สี่สิบ เอ็ม พี สี่สิบ ก็ซ้ำซึ่งตัวละครที่ซ้ำแล้ว แล้วก็มันตัวละครหลักที่เราใช้อยู่อ่ะของตัวละครพวกนี้ที่ซ้ำเนี่ยเราทำ dummy คูณสามเต็มหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นที่เหลือนี่ไม่ใช้อะไร เราก็อาจจะเอาไปเนี่ยครับเนี่ยเอาไปทำ enhance ให้กับตัวละครที่เราต้องการนะครับเราดูนะครับว่าตัวเลขสองตัวนี้จะเปลี่ยนแปลง ส่วนอันนี้เขาบอกมาแล้วสิบสามเป็นสิบห้า สิบห้าเป็นสิบแปด สามเป็นห้า หกสิบแปดเป็นเจ็ดสิบตัวนี้เขาบอกมาแล้วนะครับอ่ะเรา enhance เลยแกะปั๊บอ่า enhance แล้วเพิ่มมาแล้วนะครับนี่ฮะเพิ่มมาแล้ว ตรงนี้ก็เพิ่มเรียบร้อย เราสามารถทำ enhance ได้เรื่อยๆครับไม่จำกัดนะฮะไม่จำกัดครับอันนี้คือการพัฒนาตัวละครเรานะครับ วิธีการพัฒนาศักยภาพง่ายๆ ส่วนอื่นนะยังยากอยู่นะฮะอย่าง T-Doll ตัวนี้ อันนี้เพิ่มอุปกรณ์ ก็ดูแล้วอุปกรณ์เราก็ยังไม่พร้อมยังยากอยู่ก็เอาเก็บไว้ก่อนนะครับนี่นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการจัดการจัดเอ่อ formation นี่นะครับ การจัด formation เนี่ยนี่นะฮะ formation เนี่ยตรงเนี้ยถ้าเราวางตัวละครดีๆเนี่ยเราจะได้ buff ตรงนี้เยอะมากเลยนะแต่แต่อันเนี้ยแอดวางดูแล้วอันนี้มันไม่ดีแล้วต้องจัดใหม่แล้วเนี่ยต้องจัดใหม่แล้วอ่าต้องจัดเอานี่ไว้ข้างหน้านี่ไว้ข้างหลังจะได้ไหมไม่ได้เลยนะครับ กลายเป็นว่าไม่มีเลยอ่ามีเพิ่มมาหน่อยหนึ่งมีเพิ่มมานี่หนึ่งทำยังไงจะให้มี buff เข้ามาช่วยเอามาแล้ว มาแล้วนะครับระเบิดมืออยู่ข้างหน้าเหรอถ้ากว่านี่มี buff จะมีสามแล้วนะครับ เพิ่มมาเป็นสี่แล้วนะครับสี่แล้วนะแต่อย่างน้อยเราเราเดี๋ยวเราลองขยับดูว่าจะได้เยอะขึ้นไหมถ้าเราขยับ เหลือสามเหลือสองเท่านั้นเองนะครับถ้าขยับอย่างนี้ได้สี่ ถ้าขยับอย่างนี้ ก็ยังเป็นสี่อยู่นะครับ ยังเป็นสี่อยู่นะ อย่างนี้หดอันนี้ดีกว่านะครับอันนี้จะได้ buff ดีสุดนะครับก็โอเคเนี่ยเราสามารถที่จะปรับปรับได้นะครับปรับจุดยืนของตัวละครเราได้เพื่อให้เราได้ได้ buff เพิ่มเปอร์เซ็นต์การต่อสู้ได้ดีขึ้นถ้าแอดลองใช้ Quick of Formation ล่ะ ถ้า Quick of Formation นี่หมายความว่าเราจะมาดูตามตำแหน่งที่เขามีให้แล้วนะถ้าแอดจะเอาอันแรก อันแรกปั๊บ เป็นไปตามนี้ ได้ไหมเนี่ยลองใส่สิ แล้วลองไปดู formation กันสิว่า เออมันก็จะมี มีสี่นะครับมี formation มาสี่ตัวละครถ้าเราขยับ ก็ยังเป็นสี่เหมือนกันแต่ว่าตัวละครที่ได้ buff จะเปลี่ยนไปนะครับอ่าอันนี้เป็นสามนะครับนี่หนึ่ง สอง สามได้ buff อยู่สามนะครับถ้าเอามาตรงนี้กลายเป็นสี่เออเนี่ย ถ้าขยับ ถ้าไว้ตรงนี้อันนี้จะมี buff นิดเดียวมีแถวเดียวนะครับ แถวเดียวหมดเลยทั้งสี่นะครับถ้าขยับมาตรงนี้ อ่าตัวละครตัวนี้จะได้ buff แถวที่สองขึ้นในห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เออแอดขอเลือกอันนี้ดีกว่าถ้าเอานี้ล่ะ อันนี้ก็ลดเอามาตรงนี้ ถ้าตรงนี้ หายเออเอาอย่างนี้ดีกว่าแอดขอวางแนวอย่างนี้นะครับโอเค เนี่ยครับก็จัดไปให้ครบทุกทีมนะครับแล้วก็เอาทีมไปลุย ทีนี้ อ่า girlsfrontline เนี่ยเวลาเราเข้าไป combat เนี่ยในในด่านปกติตามเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับ combat ตามเนื้อเรื่องเนี่ย มันจะ ยากนะครับยากหน่อยเนี่ยดูที่แอดเพิ่งไปลุยไปแค่ด่านสามเนี่ยอันนี้ได้แค่รหัส B เองเนี่ยได้ได้ rank B เองนะครับเนี่ยเรตติ้งเออเรตติ้งได้เรตติ้ง B นะครับอันนี้ได้ S อยู่อันเดียวเอง นะแอดเข้าไปห้าครั้งอันนี้เข้าไปสองครั้งแล้วก็เวลาเข้าไปเนี่ยต้องใช้ตัวละครครบทั้งสี่ทีมเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแอดจะมาลองพาไปดูว่า ด่านพวกนี้มันจะยากขึ้นยังไงแล้วมันจำเป็นจะต้องใช้ตัวละครหลายๆทีมพร้อมกันซึ่งต่างจากพวก Counter Strike หรือเกมอื่นๆที่ใช้ตัวละครทีมเดียวนะเลือกเลือกตัวชุดที่แกร่งที่สุดไปไว้ทีมเดียวแม้แต่ อี ที อี ก็เหมือนกัน แต่ นี่นะครับเกม girlsfrontline เนี่ย อืมพิเศษมากเลยตัวละครทุกตัวต้องใช้หมดนะครับทุกทีมนะต้องใช้ชักใช้เลยแหละอ่ะไว้พบกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับ girlsfrontline ภาคแรกนะครับ สวัสดีครับ